สวัสดีค่ะ เปแมวกันค่ะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ เราเห็นครั้งแรกเนี่ยจาก TikTok นะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเห็นในกลุ่ม Pre-order ค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้อง CF No CC มาเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกเล่นมากค่ะ ของนะคะเวลาซื้อมาก็จะมา 3 ชิ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวกระดาษของเล่นเนาะหรือเรียกว่า cat butler นะคะ แล้วก็ตัวลูกบอลค่ะ แล้วก็ตัว catnip นะคะ ด้านทั้งสองด้านนะคะจะเป็นแม่เหล็กนะคะ เพื่อนๆก็ดึงด้านทั้งสองด้านนะคะ ให้ประกบติดกันนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ประกบแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัด เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง แล้วเราก็มาสามารถที่จะมาปรับรูปทรงทีหลังได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ให้น้องๆเล่นกันค่ะ เริ่มด้วยที่วิวมานะคะ
อ๋ออันนี้ของเล่นใหม่ของวิลมาเหรอคะ เราต้องเล่นยังไงคะเนี่ย เราต้องหาลูกบอลในนี้เหรอคะ โอ้วิลมาเป็นคนแรกที่ได้เล่นเหรอคะอ๋ออารมณ์ก็ยังจะงงๆอยู่นิดนึงนะคะว่าเขาเล่นกันยังไงค่ะ
วิลมาเขาเล่นกันแบบนี้ไง เดี๋ยวพี่ฟาโลเล่นให้ดูนะ นี่สนุกจะตาย วิลมาเล่นไม่เป็นเลย เนี่ยเห็นไหมชึบชึบชึบ
เนี่ยวิลมามิวมิวก็เล่นได้วิลมาไม่รู้เรื่องเลยเขาเล่นกันแบบนี้เนี่ย สนุกดีนี่แม่ลอยแคปนี้พี่ด้วยนะมิวว่ากลิ่นหอมมันสนุกตรงตามหาลูกบอลเนี่ย เขี่ยยังไงก็เขี่ยไม่ออกสักทีเดี๋ยวต้องดูสิเนี่ยเอามันเอาลูกบอลออกมานะ มิวมิวจะจัดการเองอ๋อเขี่ยยังนานแล้วไม่ออกสักทีเนี่ยไอ้ลูกบอลพี่ฟาโลมาช่วยมิวมิวเอาลูกบอลออกหน่อยสิมาเร็วๆพี่ฟาโล
แล้วก็ในขณะที่ทุกๆคนกำลังสนุกสนานกับของเล่นใหม่นะคะ ก็จะมีลูกชายคนหนึ่งค่ะ ที่นอนไม่สนอะไรเลย นอนเซ็งอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือซีซ่าของดิฉันนี่เองค่ะ เฮ้ย ซื้ออะไรมาก็ไม่เคยถูกใจคุณเขาสักที ไม่เคยดึงความสนใจของคุณเขาได้สักทีค่ะ เฮ้ย ซีซ่ามานั่งทำอะไรตรงนี้ไปเล่นกันเถอะ
ฟ้าเบื่อฟ้าไม่ไป ใครอยากทำอะไรทำก่อนเลย
เอางั้นเหรอ งั้นพี่ฟาโลไปเล่นก่อนนะ